One, two, three, four.
Let's go now.
ล็อกเกลือ7นะครับเอ้ยเหลือ <laughs> เผอิญว่ากอไก่กับรอเรือเอ้ยกอไก่กับหอหีบมันอยู่ใกล้กันนะครับผมพิมพ์ผิดนี่คือความหมายเปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ข้อความขำๆที่คุยกับคุณมิกกี้เมื่อตอนเช้านะครับคนละ ID กันนะอันนี้จะรับภารกิจมาจากคุณโอมนะครับคุณโอมนี่จัดไอ้ line up รอแล้วนะครับเนี่ยตั้งชื่อ line up รอไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่มีนักเตะในนี้นะฮะบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดแพ็คบาร์เซโลนาเอ้ยเรียกว่าแพ็คบาซ่าดิแพ็ค Spanish League Guardians ล่าสุดที่มาวันจันทร์นี้นะครับผมให้หน่อยนะครับต้องการ Busquets กับจาริอัลบ้าเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าพอได้แล้วหรือไม่ได้นะ <laughs> ก็ จัดทีมตามแผนนี้ให้ด้วยนะครับเคลียร์ทีมรอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมกับงบประมาณของเรานะครับจะอยู่ใน iOS นะครับผมที่ 7,800 ทองที่ส่งคุณค่า 7,800 ของเรานั้นไซส์ก็จะเปิดได้8รอบนะครับ8รอบนั้นหนาก็จะเปิดได้80ตัว80ตัวนั้นนาจากทั้งหมด150ตัวก็ประมาณครึ่งตู้นะครับประมาณ 50% ของตู้นี้นะครับผมนี่นะแล้วเราจะได้เป้าหมายตามที่เราต้องการหรือไม่ครับผมก็คือ Busquets และจาริอาบ้าเป็นเป้าหมายหลักครับแต่ถ้าได้คาซิยัสมาด้วยก็จะดีมากเหมือนกันนะครับอ๋อฟูบาซ่าฟูบาซ่าเอา Busquets กับอัลบ้ามาทำฟูบาซ่าโอเคตามนั้นตามนะดูว่าจะแตกหรือเปล่านะครับกี่รอบวะเนี่ยลืมไปแล้วเพิ่งคิดเมื่อกี้เอง8รอบ8รอบ8รอบนะครับไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่าครับ จุ่มแรกครับแตกเลยไหมล่ะไปครับลุยเลย จุ่มแรกก็ดำเลยเปล่าอุ้ยเกลือเกลือเกลือจุ่มแรกเกลือว่ะ หลังคาเทาหลังคาเทา เมื่อเช้านี้เปิดได้ดวงดีเหมือนกันนะครับทั้งแพ็คนี้แล้วก็แพ็คเกเรตเบลนะครับผม แต่รอบนี้จะดีหรือเปล่านะครับยังไม่รู้นะแต่เมื่อเช้านี้มาตอนอีกแพ็คอีก ID นึงนะครับผมก็แรกๆก็จะเกลือหน่อยนะครับผมนะเล็บพูดถึงคาบาคาวมาตลอดเลยว่ะ อะไรโรนโดเมื่อกี้ผมเห็นโรนโดแวบๆวะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นโรนโดมาแบบดูไวๆนะโรนโด <laughs> ฝันเฟื่องกับเบื้องล้าวแล้วโรนโดไหนวะอ๋อ คนนี้แหมเมื่อกี้ดูไวๆเป็นโรนัลโดเฉยเลยนึกว่าโรนโด R9 นะ <laughs> เลนินโด <laughs> เลนินโดเมื่อกี้เห็นหางตาไวๆนะครับโอ้ไม่เป็นไรหนึ่งครั้งผ่านไปครับ ขอตัวต่อไปจอร์ดี้อัลบ้าก่อนเลยแล้วกันนะครับ อยากได้ตัวไหนตัวนั้นก็มาเลยไม่ล่ะขอหนึ่งตัวก่อนนะครับเอ้ยเขียวเขียวเขียวเปลี่ยนสีเด้เปลี่ยนสีเด้ เปลี่ยนสีหน่อยเด้ ไม่เปลี่ยนให้วะ ไม่เปลี่ยนให้แบบนี้ก็การ์ดไฮไลท์ เฮือ บอกว่าทำ full team บาซ่าเนาะไม่แน่ใจว่า ตัวบาซ่าของเดิมมีเยอะหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ตัวบาซ่าที่เป็นการ์ดไฮไลท์ในแพ็คนี้มีไหมนะโมลีน่าเหรอตัวบาซ่าที่เป็นการ์ดไฮไลท์มีไหมนะ มีของมาดริดนะครับผมก็เป็นฟานกาเซียบาซ่าก็มีนี่ตัวนี้นะครับผมเซอร์จี้ดูมิงเกสนะครับผมใช่ป่ะตัวเดียวนะครับถ้าเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอดูในทีมนิดนึงนะครับว่าของเดิมนะครับตัวเดิมๆเนี่ยถ้าจัดเป็น full บาซ่าเนี่ยมีนักเตะไม่ประมาณ300ตัวเองนะ ว่าจะมีตัวบาซ่าเยอะหรือเปล่าขอดูนิดนึงหลักๆคือจัดบาซ่าใช่ไหมหลักๆคือจัดบาซ่าปรับเข้าไปมีลาฟินยาของฟรีนะครับเอริกาเซียเอ็ดมิลสันเนมา MSN นี่นาโอ้โห แบบนี้ก็สวยๆเลยนะครับอิเนสตาฟรีมาโอเคมีเป๊ป39 บาทใช่ไหมเอริกหลุยส์กาเซียบาซ่ามีเยอะอยู่นะมีเยอะอยู่แล้วมีเมสซี่ร่างเก่านะครับผมแต่นักเตะมีเยอะแสดงว่าไล่ขายไอตัวเก่าๆเอา booster มาใช่ไหมเนี่ยนะคงไม่ใช่ดีใหม่ไม่ใช่ดีเก่ามากมีทองมี GP อยู่9 ล้าน 10 ล้านเนี่ยนะครับ ไปครับแต่ว่าเราต้องการ2ตัวในแพ็คนี้ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันไม่สมบูรณ์มาครับ อีกตัวหนึ่งจักตัวหนึ่ง อย่าทำให้พี่ใจคอไม่ดีนะน้องนะ ทุกครั้งที่พี่เกลือพี่ อายมากนะครับพี่ก็อายเหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนเปิดได้ของดีนั่นแหละ ผมเชื่อว่าหลายคนก็เชียร์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็มีบางคนที่แช่งกันอยู่ใครที่กำลังแช่งอยู่นะครับผมขอให้ คำอธิษฐานนั้นของคุณนะครับสะท้อนกลับไปเหมือนกับผ้าคลุมสะท้อนแสงเอ้ยผ้าคลุมย้อนกลับของโดราเอมอนนะครับผมกับความเกลือเนี่ยที่คุณแช่งอะเกลือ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 พลังแช่งของคุณเนี่ยสะท้อนกลับไปที่คุณแล้วกันนะครับ <laughs> หยอกเด้อหยอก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 บางคนชอบเห็นคนอื่นเกลือนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เปิด <laughs> โอ้ยกี่รอบแล้วเนี่ย3 รอบยังไม่มาเลย ต่อไปหลังคาสีดำนะครับผม ขอหลังคาสีดำเลยทีเดียวโอ้โหเทาอีกแล้วอ่ะ ฝนมันตกหรือยังไงวะเนี่ย เชื่อแล้วไม่เปลี่ยนสีด้วย My God แล้วตอนนี้ รัวๆเลยว่ะ โอ้โห อะไรวะ คุณโอมบอกว่าเดี๋ยวผมจะนอนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะตื่นมาดูผลลัพธ์ตอนเย็นนะครับผมตายแล้วตอนนี้ก็ขอให้หลับฝันดีไปก่อน <laughs> อย่าเพิ่งมากังวล <laughs> แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงช่องไหนนะครับอาจจะลงในช่อง bomzaghi4 bomzaghi review หรืออาจจะไปลงในช่อง flintzaghi Channel ช่องลูกชายนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับทุกช่องก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมวันๆก็อยู่กับการจัดการตารางเวลาผมนี่เลยนะใช่ป่ะต่อไป หลังคาดำมาได้แล้ว หล ลังคาดำมาได้แล้วโอ้โห อย่าว่าแต่ดำเลยฮะเหลืองทองเขียวไม่มีแต่เขียวข้างในอะ หลังคาเทาล้วนๆเลย อย่างน้อยๆได้ตัวบาซ่ามาตัวหนึ่ง เอาไปใส่ฟูบาซ่าไง แต่ว่าเมื่อกี้ก็เข้าไปดูในทีมแล้วไง มีตัวบาซ่าเพียบเลยตัวนี้ก็อาจจะ อยู่ในช่องตัวสำรองหรืออาจจะไม่ได้ใส่ไม่มีตัวไม่มีช่องใส่นะครับ ให้ตายด้วยยังไม่ได้สักตัว อายุเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย19 ปีนะดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งดาวรุ่งดาวรุ่งเซนเตอร์แบ็กนะครับสูงเท่าไหร่เนี่ยสูง191ตัวใหญ่อยู่นะบิวอัพนะครับโอเคบางทีพวกการ์ดไฮไลท์บางตัวมันก็น่าเล่นน่าลองดีนะครับผมถ้าเราตัดเศษนะครับปัดเศษก็หมายความว่าเราเปิดไปแล้ว50ตัวนะครับผม5ครั้งนะแล้วตอนนี้ทองอยู่เหลืออยู่ 3,300 นะครับ9 1 9 9 2 18 9 3 27ก็เปิดอีก3รอบเมื่อกี้เราเปิดไปแล้ว5รอบใช่ไหมอ่ะอีก3รอบครับผม3รอบกระสอบเกลือจะมาไหมชอบหาคำคล้องจองกันมาเหลือเกินนะผมเนี่ยลองเงียบๆดูนะผมจะไม่โวยวายนะผมจะไม่โวยวายนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากการเปิดจุ่มนี้นะฮะผมจะเงียบที่สุดนะครับผมจะไม่ใส่อารมณ์นะฮะ <laughs> โอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้คิดว่าถ้าเกิดมันแตกผมก็จะเงียบถ้ามันมีหลังคาดำผมก็จะเงียบนะ แต่ไม่รู้จะเงียบได้หรือเปล่าถ้ามาจริงๆถ้าหลังคาดำมาจริงๆนะ เอ้ยไฮไลท์ไอ้กัสนี่มารัวๆเลยว่ะไอ้กัส standard อะไฮไลท์ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับผมเดี๋ยวจุ่มเบลสักรอบหนึ่งไหมแต่ฟูบาซ่ามันไม่มีไงตัวนี้มันไม่แพ็คนี้มันไม่มีตัว epic บาซ่า แต่แพ็คอื่นเป็นยังไงเนาะแพ็คอื่นเป็นไงเนาะไม่มีแล้วนะขอดูนิดนึงว่าไอ้ epic ฟรีได้กี่ตัวขั้นล้างโอ้โหไม่ได้สักตัวเลย <laughs> เปิดไม่ได้สักตัวเลยเหรอนะครับแล้วก็ที่แลกฟรีแลกใครไปอ่ะแน่นอนนะต้องแลกเบลติไปแน่นอนนะฟูบาซ่าแลกไปยังอ้าวแล้วทำฟูบาซ่ามันไม่แลกเบลติอ่ะ แปลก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 หรือว่าเบลติมีแล้วมันก็เพิ่งมานะใช่ไหมงงเหมือนกันอ๋อหรืออยากได้ชไนเดอร์ไปใส่ทีมหลักไม่ใช่ full team บาซ่าเหรอพลาดไปแล้วพลาดไปแล้วแต่ขอให้จำนวนครั้งที่เหลือนะครับในการเปิดเนี่ย epic ฟรีขอให้ได้ Busquets ละกันนะครับผมแต่ไม่ใช่วันนี้นะที่จะเปิดได้เพิ่มมาจะต่ออีก2รอบเท่านั้นเองว่ะโอ้โหพี่โคเอ้ย บาร์เซโลนา FC ฟุตบอลคลับไปเลยหลังคาดำให้ผมชื่นใจสักทีนึง หนึ่งตัวว่ะอย่างน้อยๆมาหนึ่งตัวเว้ยสีแบบนี้หนึ่งตัวครับมีสีเขียวสีเหลืองแบบนี้มาหนึ่งตัวแล้วและข้างในก็เปลี่ยนเป็นสีทองดิ โอ้คาซิยาส <laughs> พี่โคใจร้ายเราจะทำฟูลบาซ่าเอาคาซิยัสมาให้ โอ้โห ก็ดีอะก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ <laughs> แน่นอนมันก็ดีกว่าไม่ได้อยู่แล้ว ได้การ์ดไฮไลท์มาเพิ่มแถมอีกหนึ่งตัวนะฮะโอ้จะได้ว่ะเปลี่ยนเป็น Busquets จะดีมากนะครับเนี่ยเรายังมีอีก 1,500 ทองนะครับถ้าเปิดเป็นครั้งครั้งละ900จุ่มละ900นะครับก็จะเปิดได้แค่อีกครั้งเดียวนะครับแล้วก็เหลือเศษเนี่ยทองในจดหมายทองใน mission ก็ไม่มีแล้วนะครับเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นความหวังหลักๆเราจะอยู่ที่จุ่มนี้นะฮะจุ่ม900นี้นะครับผมเผลอๆเราได้2ตัวเลยนะครับก็ยังไม่อายนะยังไม่เสียชื่อเหมือนกันนะ 900 นี้ หลังคาดำเพื่อ full team บาร์เซโลนา มาหน่อยครับมาหน่อยนะจ๊ะเพื่อ โหแถมนะครับแถมเกลือไปอีกหนึ่งกระสอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนสี ไม่มีทางอ่ะ ถ้าเกิดว่าข้างนอกมันเทานะข้างนอกหลังคาเทาแล้วข้างเราไม่เห็นแสงไฟตอนฉากที่มันอยู่ข้างนอกนะ ตอนฉากที่มันอยู่ข้างบนสนามอ่ะถ้าเรามองมาข้างในไม่เห็นแสงอะไรเลยอะครับก็ น่าจะไม่เจอ epic นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นไฮไลท์ก็ได้จะมีเลเซอร์และอาจจะเป็นไฮไลท์ก็ได้ จะทำ full บาซ่าครับตัวไม่ได้ตัวบาซ่าสักตัวนะครับได้มาแค่คาซิยัสและตอนนี้เหลือ600ทองนะครับผมปกติก็เล่นในAndroid นะครับแล้วไปเติมใน iOS มานะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะค้างไว้แบบนี้เนี่ยก็ทอง660ทองนี้ก็เอาไปใช้ใน Android ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าเหมือนกับตอนที่เปิด900นะครับแต่ก็ ดีกว่าค้างไว้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เปิดเมื่อไหร่นะครับเพราะอย่างน้อยๆนะครับในแพ็คนี้นักเตะมันก็ลดลงเหลือจำนวนเกินครึ่งนะครึ่งตู้นะ69ตัวนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นขอทีละ100ไป6รอบนะครับดีไม่ดีอาจจะได้ครบทั้ง2ตัวเลยก็ว่าได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมโชคชะตาคนเราที่ทั้งเล่นตลกกับเรา ไปครับ กดทีละ100บางทีมันก็ได้เหมือนกันไม่งั้นเราจะได้แบบว่าเปิดฟรีได้101ตัวแรกไม่เหรอ นี่ในตู้มันเหลือตั้งครึ่งตู้น่ะเพราะฉะนั้นโอกาสมันได้มันจะมีมากกว่าคนที่เปิดฟรีได้อีกนะครับใช่ไหม แต่พี่โคจะเห็นใจเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ขอสักตัวหนึ่งก็ได้เวลาเบาบ้าเลย Busquets เนี่ย โอ้ได้แบบนี้เราจะจัดทีมยังไงล่ะครับผมไม่ได้2ตัวนี้เนี่ยใช่ป่ะอันนี้งานยากเลยฮะต้องไป สอยดาวดึงเพิ่ม มาขนาดนี้แล้วโอ้ย บางทีไอดีไหนบทจะได้มันก็ได้ง่ายง่ายนะครับ โอ้200ครับนี่200นะฮะเหลือ200ก็คือเปิดอีก2ครั้งนะครับผมเผลอๆนี่ได้สองครั้งติดเลยนะใครจะไปรู้อ่ะอ๋อ ใช่ป่ะใครจะไปรู้เกลือนะไม่ใช่ละ โอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 0.0000 ไม่เถอะไม่ใช่โอกาสมันเยอะโอกาสมันเยอะขึ้นนะครับคุณก็เอาจำนวนที่เหลืออยู่แล้วก็ไปหาจำนวนที่ นักเตะอยู่ในแพ็คนะครับแต่จริงๆข้างในไส้ในโครงสร้างข้างในนะครับ rate ข้างในเราไม่รู้นะครับ นะคุณจะหารเป็นตัวเลขก็ได้นะฮะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าข้างใน มันคูณด้วยอัตราอะไรหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่1 ต่อ 1 ก็ได้นะครับ ใช่ป่ะเมื่อก่อนเราจะไปดูใน ไอตัวคำอธิบายนะครับมันก็จะมีบอกนะบางคนอาจจะดูตรงจากตรงนี้นะฮะ ดูจากตรงนี้นะครับนี่ detail ตรงนี้นะใช่ป่ะเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าในตู้นี้มี5ดาวกี่ใบนะครับ4ดาวกี่ใบ3ดาวกี่ใบนะครับแล้วคุณก็เอามาหารนะครับว่ามันจะมี epic 3ตัวใช่ป่ะก็มาหารเทียบบัญญัติยางกันไปนะครับผม3ใน150ตัวเนี่ยถือว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพอเราเปิดแพ็คลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยอย่างเหลือตอนนี้63ตัวในตู้กับ epic 2ตัวโอกาสจะเท่าไหร่คุณก็เทียบบัญญัติยางแต่ในความเป็นจริงนะครับนั่นคือวิธีการคิดแบบ1ต่อ1นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงในเชิงเทคนิคเนี่ยเราก็ไม่รู้ข้างในนะว่ามันใช่1ต่อ1หรือเปล่านะครับ <laughs> มันอาจจะ เอา 0.5 ไปตั้งก็ได้คือค่าหน่วยกิตอะไรเงี้ยนะมันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับสำหรับการระบบกาชาแบบนี้นะฮะเนาะโอเคแต่ว่า คุณ โดบอกว่าจัดฟูลจัดทีมให้ผมด้วยนะครับทีนี้แบบนี้เนี่ยมันจะจัดแบบไหนอะเพราะว่ามันไม่ได้2ตัวตามที่เราต้องการนะครับผมขอจัดแบบไวๆเลยกันนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะไปเปิดต่อหรือเปล่านะครับแน่นอนนะอาร์เตต้าไปใส่เข้าไปนะครับผมมันน่าจะมีปุ่มให้เราแบบ จัดทีมตามโลโก้อัตโนมัติเลยเนาะแบบคล้ายๆกับตอนที่เราไปจัดใน อีเวนต์อะอีเวนต์ทีมอีเวนต์นะครับที่มันเอาทีม เดียวกันมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแน่นอนนะซัวเรสแน่นอนฮะเนย์มาร์เป๊ปเหรอแน่นอนให้เมสซี่ถ้ายืนกลางรุกกับขวาเนี่ยถ้าเกิดเป็นร่างเนี้ยผมเอายืนขวาดีกว่านะครับทำไมมัน104อ่ะอ๋อสไตล์ปูโยเมสซี่มีหลายร่างแยกร่างได้ปะเนี่ยลงพร้อมกันไม่ได้อีกเนี่ยเสียดายตรงเป๊ปนะถ้าเกิดได้ Busquets นะครับเอาเป๊ปมาเป็นตัวจริงยืนตรงนี้นะยืนคู่กับเอ็ดมิลสันเอ็ดมิลสันจะว่าไปของดีนะ stat ค่าพลัง pattern ดีนะครับหลุยส์กาเซียอินิสตาต้องยืนตรงนี้ไปก่อนประตูวิกตอร์บาลเดสเหรอถ้าเกิด epic ประตูตำนานของบาซ่ามาคุณอยากได้ใครอ่ะแต่ผมว่าเมสซี่น่าจะ มาราโดน่าน่าจะดีกว่าแบ็กซ้ายก็ขาด Alba นะเซนเตอร์ก็คงต้องใช้เป็นเราโคล่างนี้ไปเหรอมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมยังขาดอยู่แบ็กซ้ายนะครับก็คือเจอนี่ Alba นะครับถ้าได้มาก็มาลงแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็ถ้าได้ Busquets มาด้วยก็เอามาแทนเป๊ปตรงนี้นะครับส่วนตัวตำแหน่งที่เหลือโดยเฉพาะแบ็คขวากับประตูกับเซนเตอร์อีกหนึ่งตัวก็คงต้องค่อยๆเก็บไปนะครับผมคิดแบบนี้นะถ้าเกิดเราได้อะไรมาไวอ่ะนะครับเราประสบความสำเร็จอะไรมันไวนะครับผมมันก็จะดู ง่ายไปหมดนะมันจะขาดความท้าทายนะครับอย่างคุณเป้ถ้าเขาบอกว่า ID สายฟรีได้ตัวดีๆเยอะเลยนะครับผมไฟเริ่มแผ่วนะฮะเพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรต่อนะฮะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยไปครับผมการเล่นแบบนี้มันก็ทำให้เราสนุกได้ถ้าเป้าหมายเราได้มันมาง่ายเกินไปเนี่ยเราก็จะทำให้เราเบื่อง่ายเหมือนกันนะครับค่อยๆไปแล้วกันนะแต่ในแพ็คนี้นะครับผมถ้ามีงบจัดต่อก็ได้นะครับเพราะว่า <laughs> มันเหมือนแบบขึ้นเสือแล้วลงยากแล้วนะมันไปขนาดนั้นแล้วนะครับไปครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขในการเล่นเกมนะครับผมใครไม่ได้ติดตามทุกช่องนะครับไม่ว่าคลิปนี้จะลงช่องไหนนะครับ bomzaghi4 review bomzaghi4 Flintzaghi Channel ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ